สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะ อากาศที่นิวซีแลนด์นะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ฟ้าครึ้มนะคะ ก็มีลมนะคะ บางครั้งก็ฝนตกค่ะ ยังอยู่ในช่วงของ storm อยู่เนาะ ดิฉันก็อยู่ที่ทำงานนะคะ Meadowbank Mall นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วง school holiday นะคะ ค่อนข้างเงียบค่ะ วันนี้นะคะ ก็สบายๆนะคะ ถ่ายบรรยากาศนะคะ นอกร้านนะคะ มาให้เพื่อนๆชม เพราะว่าร้านของเรานะคะ อยู่หน้า parking ของ The Mall Meadowbank Mall นะคะ นี่ค่ะ Meadowbank shopping centre นะคะ นั่นคือเขาดาว เขาดาวเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่ทางเข้านะคะ car park ค่ะเพื่อนๆ ค่ะถ้ามองเข้าไปนะคะเพื่อนๆ <laughs> ร้านของเรานะคะ Hairdo นะคะ ถ้าใครสนใจมาตัดผม มาดัดมาทำสีนะคะ เบอร์โทรตามนั้นเลยนะคะ โทร booking ได้นะคะ พาเดินชมนิดนึงนะคะ car park นะคะ ก็ car park กว้างมากนะคะ ยาวไปนู่น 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 แล้วก็นี่ของรถของบอสนะคะปอร์เช่นะคะ แล้วก็รถเราจอดด้านนู้นค่ะ รอบๆนะคะ ของตึกนี้ก็จะมีเป็นร้านนะคะ นี่ร้านซักแห้งนะคะ ร้าน pharmacy ร้านทำเล็บ ร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ขายอุปกรณ์มือสองสำหรับ charity นะคะ ค่ะ นี่บรรยากาศนะคะเพื่อนๆ พามาชมนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ไม่มีลูกค้านะคะ ค่ะด้านหน้าของพวกเราเนี่ยขึ้นไปนั่นก็คือ Retirement Village นะคะ หมู่บ้านของคนชรานะคะ ซึ่งถ้าใครต้องการจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ซื้อนะคะ เฉพาะคนชราเท่านั้นนะคะ เดินลงมาอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆดูต้นไม้นี่กำลังผลิใบนะคะ สวยไหม เป็นสีเขียวอ่อนเนาะ ค่ะนี่ค่ะ เขาดาวนะคะ เขาดาวมีซูเปอร์มาร์เก็ต Meadowbank shopping centre นะคะเพื่อนๆ เขตนี้ก็เขต Meadowbank นะคะ ก็สะดวกสบายสำหรับการมาช้อปปิ้งนะคะ ค่ะ มองลงไปนู่นนะคะ จะเห็น Mount นะคะ เพื่อนเห็นไหม Mount Wellington นะคะ Mount Wellington ด้านนู้นก็เขตเวลลิงตันนะคะ อยู่ไม่ไกลกันเนาะ โอเคเพื่อนๆเดิน เดินมาดูตรงถนนตรงทางเข้าเราเวลาเรา ขับรถมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยว เดี๋ยวเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเดอะมอลล์ของพวกเรานะคะ โชว์ให้ดูบรรยากาศพอประมาณเนาะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปทำงานแล้วนะ นี่อาคารที่มองเห็นนะคะ ขับรถมาจากบ้านก็ประมาณ10กว่านาทีนิดๆเนาะ ถ้ารถไม่ติดนะคะเพื่อนๆ โอเค ขอบคุณนะคะ จะเข้าไปเดี๋ยวรอ ข้ามถนนก่อนรถมาเยอะจัง โอเค โอเค ไปละ โอเคนะคะ ไปทำงานก่อนนะ ขอบคุณค่ะ Have a nice day เนาะ โอเค